หลังจากที่เราได้เจริญสติสมาธิในอิริยาบถเดิน หลังจากนั้นเราก็กลับมาสู่ที่นั่งของเรา ก็ขอโอกาสแนะนำในการประพฤติปฏิบัติเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ยังไม่เข้าใจ แต่ที่ผู้ที่เข้าใจแล้วก็ขอให้ได้ประพฤติปฏิบัติตามที่ตนถนัด ที่ได้ฝึกฝนอบรมมา ฝึกแบบไหนยังไง ก็ขอให้เราจะเดินกรรมฐานแต่ละกองแต่ละกอง ของเราได้ตามสะดวก เพราะว่าการประพฤติปฏิบัติใน ของประเทศไทยเราก็มีหลากหลายรูปแบบ สำหรับวันนี้ก็จะได้ขอแนะนำ ในการเจริญสติสมาธิก็เรียกว่าเป็นเบสิก สำหรับผู้ที่กำลัง ฝึกหัดขัดเกลาใหม่ๆ สำหรับผู้ที่ช่ำชองแล้วฝึกเป็นวสีก็คือความชำนาญแล้ว ก็ให้เราเนี่ยได้เจริญกรรมฐานไปแต่ละกองแต่ละกอง ได้เลย ก็ขอจะได้ เป็นอธิบายในการประพฤติปฏิบัติเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ที่ยังไม่เข้าใจ ผู้ที่เข้าใจแล้วก็ได้ถือว่าเป็นการฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเป็นการทบทวน อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราเข้ามาสู่สถานลานธรรมแล้ว เราก็มาเปลี่ยนอิริยาบถ ในอิริยาบถนั่ง เพราะว่าการประพฤติปฏิบัตินั้น จะอยู่ใน 4 อิริยาบถก็คือตั้งแต่ยืน เดิน นั่ง นอนในอิริยาบถเนี่ย 4 ส่วนนี้ พระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสไว้ เราก็สามารถที่จะเจริญสติเจริญสมาธิได้ แต่ส่วนมากเขาก็จะ ไม่ค่อยเน้นใน อิริยาบถนอน ก็ขอเหลือไว้แค่3 อริยบถ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ เริ่มตั้งแต่ อริยบถเดินก็คืออริยบถที่1มาแล้วก็มายืน บุคคลใดนี่ก็สามารถที่จะยืนได้ ยืนหลับตา ยืนสมาธินี่ก็ได้ เราก็ได้อันนี้สองอริยบถแล้ว ทีนี้ก็มาถึงอริยบถที่3ก็คือการนั่ง การนั่งก็ง่ายๆเบสิกเบสิก เราไม่ได้นั่งเหมือนกับบัลลังก์เดียวเหมือนกับพระพุทธเจ้า หรือว่าขัดสมาธิเพชร เราก็นั่งตามสะดวกสบาย การนั่งสมาธินี่ก็ โดยทั่วไปก็โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายง่ายๆ หรือว่าเราจะคู้บัลลังก์ก็คือเหมือนกับงอแขนงอเท้าเข้ามา จบกัน แต่ไม่ต้องทับกันก็ได้ เหมือนกับ ขวาเข้ามา เอาซ้ายเข้ามาก่อน แล้วก็ขวาคู้เข้ามา เขาเรียกว่าคู้เข้ามาเฉยๆ ไม่ต้องมาทับกัน แต่เวลาถ้าเรานั่ง ทับเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดลมของเราเนี่ย ขาเรามันเกิดการทับกันนานๆไปมันจะเกิด เขาเรียกว่าเลือดลมในร่างกายเราเนี่ยวิ่งไม่ค่อยสะดวกมันจะเกิดความเจ็บปวด ถ้าคนไม่ใช้ขันติเข้าไปช่วยเนี่ย มันจะทำให้เราพยายามจะคลายสมาธิออกมา แต่ถ้าใครสู้กับเวทนากับความปวดความเมื่อยล้าเนี่ยก็ดูลงไปจี้มันลงไป จี้มันลงไป ลงไป เมื่อเราปรับร่างกายจิตใจของเราแล้วพอเราเลือก ท่านั่งเนี่ยเราเลือกท่านั่งที่จะ ว่าให้มันทรงสมาธิทรงสติให้นานที่สุดแล้วเนี่ย เราเลือกก่อนเขาเรียกว่าปรับที่ร่างกายก่อน ก็ปรับร่างกายตั้งแต่หัวบ่าไหล่ หน้าอกลงมา หลังไม่งอคอไม่เอียง นั่งกายตรงดำรงสติมั่นอกผายไหล่ผึ่ง หรือว่าบุคคลใดถ้าไม่สะดวกก็สามารถที่จะนั่งเก้าอี้ ก็ได้ แล้วแต่อิริยาบถเพราะว่าเอาจิตเป็นสำคัญเอาใจเป็นสำคัญอันนี้เขาเรียกว่าอิริยาบถทางกาย เมื่อปรับร่างกายเลือกที่เราว่านั่งจะทรงสมาธิให้นานแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็มาปรับที่ใจ ปรับที่ใจของเราก็เริ่มจาก เรื่องที่มันเข้ามาเรื่องคนก็ส่วนมากเราจะไปคิดในเรื่อง ยิ่งเป็นฆราวาสญาติโยม ส่วนมากจะคิดในเรื่องลูกเรื่องหลาน สามีภรรยา เรื่องเพื่อนบ้าน จิตเราจะไปห่วงกังวลบางทีเราออกมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย บางทีจิตมันก็กลับไปว่านกลับไปบ้าน กลับไปสู่บ้านบางทีมันยังห่วง บางทีมันมาแต่กายแต่ใจยังไม่มาบางสิ่งบางเรื่องเนี่ยสังเกตตัวเราเองเนี่ย นั่นแหละปรับเรื่องคนออกก่อนเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องสามีเรื่องภรรยาเรื่องพี่เรื่องน้องเนี่ยตัดออกก่อนแล้วก็สิ่งของ ที่เราเคยไปยึดไปผูกพันกับมันเป็นห่วงแหนห่วงกั้นสิ่งของต่างๆที่เราไปอย่างเช่น ที่เรา ผูกจิตผูกใจ ของเราเนี่ยที่คอยกังวล ของเรายิ่งทรัพย์สมบัติบุคคลใดที่มีทรัพย์สมบัติในบ้านมากมายเนี่ยก็ย่อมมีห่วงเยอะมีความกังวลเยอะเนี่ยแหละมันก็จะคอยไปบางทีเราออกมาจากบ้านอย่างเงี้ย จิตเราก็ไปโอ้ บ้าน ไฟยังไม่ได้ปิด กุญแจยังไม่ล็อกกลัวไอ้นู้นจะคงจะหายนี่ก็เป็นสิ่งกังวลเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ปริโภทกังวลคอยรบกวนจิตใจเรา เพราะว่าการประพฤติปฏิบัตินั้น เนี่ย เราก็ต้องอาศัยความสงบ ทีนี้ เราก็มาดูว่า คนที่เมื่อจิตใจมันสัดสายไปในอารมณ์ต่างๆแล้วเนี่ย สัดสายในอารมณ์ต่างๆแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยนิ่ง มันไป คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่เราห้ามความคิดไม่ได้พระพุทธองค์ท่านก็ได้ ทำเหมือนกับกฎสโลบายที่เขาเรียกว่ากฎสโลบายหรือว่าวิหารธรรมก็ได้ สองอย่าง ทางครูบาอาจารย์หรือว่าอรรถกถาจารย์เนี่ยท่านก็ใช้ว่าเป็นกฎสโลบายในการกล่อมจิตก็คือ เริ่มตั้งแต่สมถะ40 อย่าง 40 อย่างเดี๋ยวก็จะไม่ได้ขอพูดรายละเอียดสมถะก็คือ40 อย่าง ถ้าบุคคลใดเจริญเนี่ยกรรมฐานทั้ง40 กองเนี่ยก็เรียกว่าสมถะคือเป็นกฎสโลบายกล่อมจิตให้สงบ กล่อมจิตให้สงบให้เกิดสติให้เกิดสมาธิ หรือว่าจะพัฒนาไปถ้าเราบำเพ็ญให้มากก็ทำให้มากๆเนี่ย ก็บรรลุ สามารถที่จะพัฒนาไปถึง ฌาน ฌานก็พัฒนาไปถึงอภิญญา อภิญญา คุณวิเศษของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเนี่ยถ้าบุคคลใดตั้งอกตั้งใจเอาเนี่ยสามารถที่จะได้เสวยของพวกนี้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่แหละอภิญญา5อภิญญา6นี่แหละเหาะเหินเดินอากาศแปลงคงแปลงกายทำ คนเดียวให้เป็นหลายคนทำหลายคนให้เป็นคนเดียว ทำตัวให้กับเบาเหมือนกับนุ่นเหมือนอากาศธาตุเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้เรื่องระยะทางนี่แหละที่เราได้ยินกันในเรื่องของอภิญญาในเรื่องของในพุทธศาสนาท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธ เนี่ยสำหรับคนที่ประพฤติปฏิบัติสามารถที่จะ ได้คุณวิเศษ เหนือคนอื่นแต่ถ้าเราเจริญมากเนี่ยเขาก็เป็นว่า เป็นฌานโลกีมันมีความเสื่อม ถ้าเราไม่ได้เจริญนี่ก็มีความเสื่อมอยู่เรื่อย มันไม่ใช่โลกุตระ มันยังเป็นโลกิยะเป็นของคนที่ยังมีกิเลสอยู่ ถ้าเราเจริญไปเนี่ยบางทีเนี่ยบางอย่างเนี่ย บางความเชื่อเนี่ยท่านก็ไม่เอาศีล ท่านก็ไม่เอาศีล ก่อนสามารถที่จะ บุคคลที่ไม่มีศีลเนี่ยทำให้มากๆฝึกจิตฝึกใจ อย่างของหลวงปู่ฤาษีลิงดำก็เรียกมโนมนิธิก็คืออิทธิฤทธิ์ทางใจ สามารถไปดูสวรรค์สามารถไปดูนรกไปดู พูดกับกายละเอียด อภิสนกายกายที่เราไม่เห็นหูทิพตาทิพย์นั่นแหละไปเนี่ยบุคคลถ้าเราได้ฝึกฝนมากๆเนี่ยเรามีของเก่าเราสามารถก็จะได้เจริญได้ในปัจจุบันนี้ อันนี้ในเรื่องของสมถะ แต่มันก็ยังไม่ ถึงตัวนั้นถ้าบุคคลใดเนี่ยเจริญไปมากๆเนี่ย สมถะนี่ท่านก็เหมือนเปรียบเสมือนกับหินทับหญ้าหินทับหญ้าสังเกตหินทับหญ้านี่ก็ สังเกตดูว่าเหมือนกับมีหญ้าอยู่กอหนึ่ง ถ้าเราเจริญมากๆจิตมันสงบจริงๆอยู่ สมถะนี่ เหมือนกับหินทับหญ้า สังเกตเรา เหมือนกับมีกอหญ้า อยู่กอหนึ่งเนี่ย กอหญ้าหรือว่าต้นหญ้าอยู่ เราเอาหินไปทับไว้ เราเอาหินมันไปทับไว้เนี่ย ไปทับมันไว้ ทีนี้ โดยธรรมชาติของต้นหญ้าเนี่ยมันต้องอาศัยดินอาศัยน้ำ อาศัยอากาศในการปรุงในการเจริญเติบโตของ ต้นมัน ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเราเอาหินไปทับไว้เนี่ยมันไม่ได้อากาศมันไม่ได้ น้ำมันไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้อะไร มันก็ค่อย ห่อ เหี่ยวลงเฉาลง ทับไว้ แต่ลำต้นก็วิ่งอยู่รากก็ยังอยู่แต่รากที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย มันก็ยังมีแร่ธาตุอาหารใช่ไหม แร่ธาตุอาหารพอดินน้ำปุ๋ยอากาศพอไม่อยู่หล่อเลี้ยงแต่ต้นลำต้นมันตายแล้ว นี่สมาธิที่เราเจริญกระทำให้มากแล้วเนี่ย ประพฤติปฏิบัติให้มากแล้วเนี่ยตัวนี้ถ้าเราทำเนี่ย สิ่งที่กิเลสต่างๆนี่ที่ไม่พลุกพล่านไม่ค่อยออกมาก็เหมือนกับนี่แหละเราเอาสมาธิเอาฌานพวกนี้ไปทับไว้ ไปกดทับไว้ ไม่ให้เขาออกมาแสดง เพราะว่าเขาไม่ได้อาหารเขาเรียกว่าอาหารของพวกนี้มันก็จะมาทางหูทางตาทางจมูกทางกายทางลิ้นทางใจเป็นหน้าต่างเขาเรียกว่าทวาร ทวารหรือว่าทางเข้าของมัน พระพุทธองค์ถึงบอกให้สำรวมอินทรีย์ ตอนนี้เราก็ ทางตาก็ไม่ได้ดู ก็มีแต่เสียงเข้ามากระทบเนี่ยเราปิดไปแล้วทั้งหกทวารก็เหลืออยู่5ทวาร มันเข้ามันออกนี่ทีนี้ เข้าออกเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้อาหารมัน มันก็จะนิ่งอยู่อย่างนี้แหละเราฝึกไปมากๆบางคนก็จะรู้สึกเหมือนกับตัวเองเนี่ยหมดกิเลสไปเลย บางทีนี่อยู่คนเดียวเนี่ย มันไม่ถูกกระทบมันไม่ถูกกระทบมันก็ไม่เห็นอาการกิริยาของพวกกิเลสที่มันเข้ามา ทีนี้นักประพฤติปฏิบัตินี่ มันก็จะมีอยู่เขาเรียกว่า ตัวที่เป็นขวางกั้น ตัวขวางกั้นหรือว่ามารแปลว่าตัวขวางตัวกั้น หรือว่า เป็นตัวทำลายก็ได้ที่ไม่อยากจะให้เราหมดจากอำนาจของเขาเขาก็พยายามหาสิ่งที่มาล่อเราเนี่ย ตั้งแต่กิเลสปัญหาตัณหา108เนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราเฝ้าสังเกตกิเลสกับตัณหาอะไรมันเยอะกว่ากันสังเกตเราถ้าเราเฝ้าดูนี่เรื่องกินมันก็อยากนู่นอยากนี่ เรื่องอยากฟังก็อยากฟังนู่นอยากฟังนี่เรื่องอยากพูดก็อยากพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เราสังเกตตัวเราเองนี่ก็คือตัณหามันจะเป็นตัวมากตัวน้อยตัวใหญ่ก็แล้วแต่ ในจิตในใจของคนเพราะว่าผู้พูดนี้ก็มีเหมือนกันสิ่งที่พูดมารักโลภโกรธหลงเกลียดอิจฉาริษยาพวกนี้ก็มีเหมือนกันแต่มันจะมีมากมีน้อยในจิตในใจของคน ทีนี้ผู้ฉลาดในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านก็บอกว่า ตัวที่ เวลาเรานั่งสมาธิเราเจริญสติสมาธิหรือว่าจะทำคุณงามความดีเนี่ย เขาจะขวางกั้นเราเขาเรียกว่ามันมีทั้งหมด5ตัว ก็ขอแนะนำให้นิดหนึ่งสำหรับนักประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นการเพิ่มเติม5ตัวนี้เขาเรียกว่านิวรณ์ทั้ง5นิวรณ์ทั้ง5เนี่ย มันจะมาทั้งหมด5ตัวเวลาเราเจริญสติสมาธิเนี่ย นิวรณ์ก็คือความหมายก็คือเครื่องกั้น เครื่องกั้นคือกั้นไม่อยากจะให้เราเปลี่ยนจากจิตหนึ่งไปอีกจิตหนึ่งคือกั้นเวลาเราจะทำคุณงามความดีกั้นไม่ให้จิตเราสงบมันมีอยู่5ตัวนักประพฤติปฏิบัติต้องเจอแน่นอน5ตัว แปลว่าเครื่องกั้น เครื่องหมายหรือกั้นไม่ให้เราไปทำคุณงามความดีนี่แหละนิวรณ์ทั้งหมดมีอยู่5ตัว เมื่อเราเจอนิวรณ์ขวางกั้นจิตเราก็ไม่เจอกับสมถะ จะสงบไปไม่ได้ เราต้องสู้นี่5ตัวก่อน สู้5ตัวก่อนก็คือนิวรณ์5เนี่ยเป็นเครื่องกั้นหรือเครื่องขวางไม่ให้บรรลุหรือว่าไม่ให้ทำคุณงามความดี ไม่เปิดโอกาสให้ทำความดีมันกั้นมันขวางเราไว้เนี่ย5ตัวท่านบอกไว้ มันจึงเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติทางจิต